สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องราวของบอนไซเล็กๆจิ๋วๆบ้างนะครับแฟนคลับคอมเมนต์มา อยากจะ รู้วิธีการกระบวนการในการเตรียมไม้ บอนไซจิ๋วบอนไซจิ๋วคือไม้กลุ่มไม้เล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ บอนไซต้นเล็กๆนะครับพอเราได้ต้นมาเราก็มาบิดเลย นะครับมะขามก็ทำได้นะครับถ้าเรานำมะขามมาบิดในลักษณะนี้นะฮะ พอเราบิดขึ้นมานะฮะมีกิ่งก้านสาขาเราก็บิดออกมานะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือบอนไซจิ๋วนะครับ ทำได้หลายอย่างหลายชนิดอันนี้เป็น มะสังครับ มะสังมะขามต้นเล็กนะครับท่านบอกว่าจะทำอย่างไรทำแบบนี้ครับเดี๋ยวมะขามโคนเขาจะใหญ่เองพอเราบิดแล้วพอเขาโตไม่ได้ถูกจำกัดในกระถางเล็กแบบนี้ นะฮะเขาก็จะโคนเขาจะโตขึ้นในลักษณะนี้นะครับนี่เป็นมะสังแล้วก็เพมหน้าไต้หวันด้วยนะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเตรียมวัตถุดิบในการสร้างบอนไซจิ๋ว นะฮะผมจะใช้รากเพมหน้าไต้หวันเป็นกรณีศึกษานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับเพราะนั้นบอนไซจิ๋วก็จะมีกระถางเล็กๆแบบนี้นะฮะเราก็จะใช้กระถางเล็กๆลงมา แบบนี้นะครับ กระถางส่วนใหญ่จะสั่งเอานะฮะ อย่างเงี้ยครับ เราไปหากระเบื้อง ถ้วยกระเบื้องนะฮะมาเจาะรูเอา นะครับนี่ก็มีนะครับ กระถาง ถ้วยญี่ปุ่นเขามาเจาะรูนะครับเขารับจ้างเจาะรูละ10 บาทเลยนะครับ คงจะเจาะยากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นมะสังครับเราก็มาบิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้เป็น รากของเชอร์รี่แคะแล้วรากชำครับชำแล้วก็แตกมาแล้วไปสร้างบอนไซจิ๋วได้นะครับตั้ง ทีนี้มาดูเพมหน้านะครับเพมหน้าไต้หวันเนี่ย นะครับผมชำรากไว้นะครับในถาดอย่างเงี้ย นะครับ ในกระมังเก่านี่แหละนะฮะ รากเพมหน้านะครับ เนี่ยผมชำไว้ประมาณเนี่ยฮะ ชำไว้เดี๋ยวมาดูก่อน ทำไว้ 5-6 เดือนแล้วนะครับ เนี่ยครับ เป็นรากเลยนะครับอย่างเงี้ยเราก็ไปสร้างงานบอนไซได้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน รากในสวย เนี้ยครับ อย่างนี้ครับ ผมชำในขุยมะพร้าวนะครับ อย่างนี้นะฮะ มันก็มีตายอดที่แตกมาได้นะครับ เราก็มาบิดดัดโค้งงอนะครับนำไปสร้างนะครับ ต้องไปเลี้ยงอีกนะครับ แบบนี้ครับ นะฮะทำรากโยงนะครับรากโยงเนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องไปเข้าลวดอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเข้าลวดนะฮะเข้าลวดบิดดัดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นท่อนแค่นี้นะครับที่ผมนำมาชำนะครับนำไปสร้างงานบอนไซจิ๋วได้นะครับ เพมหน้าที่ผมชำไว้นะฮะรากมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยชำราก นะครับจะไม่เหมือนชำกิ่งฮะกิ่งก็จะแตกตากิ่ง อย่างชำรากนี่ก็จะลักษณะมันจะเป็น ไม้จะเป็นลีลาสวยงามอย่างนี้ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะรากเขาออกมา แล้วก็นำไปสร้างต่อได้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็น บอนไซจิ๋วบอนไซโชว์รากอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ต้องไปเลี้ยงให้โตเลยรากเล็กๆนะครับ อันนี้รากใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ออกมาโหลีลาสวยครับอันนี้ นะครับ ลีลาสวยครับ ตัดแต่งนะฮะอันนี้เราก็ปลูกลงกระถางเล็กๆนะครับ เราไม่เอา เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะเงี้ยนี่ไม่เอา จะปลูกลักษณะนี้ครับเดี๋ยวประกอบกระถางอย่างเงี้ยครับ นะฮะเราก็จะปลูกแบบนี้ นี่ครับ ใส่กระถางเป็นบอนไซจิ๋ว นะครับ เป็นการเตรียมวัตถุดิบ นะครับผมให้ดูก่อนว่ามันออกมาในลักษณะไหนก่อนที่จะทำให้ท่านดูนะครับ นะฮะ นี่ครับ ก็คือเราเอาไม้ท่อนเป็นท่อนเป็น เพมหน้านะฮะที่เป็นตอเป็นท่อนที่เราตัดแล้วเราไม่เอามาชำตะแคงลง นะฮะแล้วก็มานั่นก็สามารถที่จะเป็นสร้างเป็น ไม้ ป่ารากเดียวได้นะครับ เพมหน้าสร้างง่ายครับ แค่ชำก็ติดแล้วนะครับ รากเพมหน้ามาจากไหนนะฮะ เพมหน้าไต้หวันอันนี้ผมชำไว้นะครับ แล้วก็พอเรา จะไปจัดรากใหม่ครับเนี่ยรากเขายาวแทงไปในดินเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาไว้ได้นะครับเราต้องตัดทิ้งถ้าจะไปจัดราก นะบางทีอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย นะครับ เวลาเราไปสร้างไม้ใหม่เนี่ย สร้างใหม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เราจะไปสร้างเอาจากเฉพาะตรงนี้ไปจัดรากนะครับ หรือบางทีเนี่ยไม่ต้องเอาออกจากกระถางไงถ้าตัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ รากส่วนนี้ครับเนี่ยที่เราจะต้องมาชำ เนี่ยครับ รากพวกนี้ครับเนี่ย นะฮะถ้าเป็นต้นใหญ่รากก็จะใหญ่กว่านี้ครับ นะครับวันนี้ผมมีตัดรากเล็กๆนะฮะก็จะมาสาธิตเล็กๆนี่แหละนะครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเราก็มานำมาชำได้ถ้าเราเสียดาย นะ การชำรากเพมหน้านั้นนะมันดีอย่างหนึ่งนะครับ นะฮะ อันนี้มันเป็นรากใหญ่ครับ เพมหน้าเนี่ยพอเราชำรากเนี่ยไปสร้างงานนี่มันดีตรงไหนดีตรงที่เขาไม่แตกตายอดบริเวณนี้แล้ว นะเขาแตกส่วนบนก็แตกแล้วจบเลยนะครับ นะถ้าเราได้รากใหญ่ๆแบบนี้ยิ่งรากใหญ่ยิ่งดี นะมีลักษณะพริ้วตามธรรมชาติเขาอยู่แล้วอันนี้ผมตัดรากฝอยเขาออกนะฮะ เพราะนั้นเขาจะเวลาเขางอกส่วนอื่นเขาจะไม่งอกอีกแล้วนะไม้ในลักษณะนี้ นะครับทีนี้ดินที่ใช้เตรียม ในการชำผมก็ใช้ดินใบกำปูใช้ใบกำปูเลย นะครับเดี๋ยวจะเตรียมให้ดูนะครับผมใช้นะครับคือใบกำปู นะครับ ใบกำปูเดี๋ยวมาขยี้ก่อน หรือใบไม้ผุก็ได้ท่านมีใบไม้ผุนะครับ ให้ขยี้เลย นะขยี้ให้ละเอียดนิดนึง นะครับ เนี่ยขยี้เลย เสร็จแล้วตัวที่ผมจะเอามาช่วยให้ความชื้นก็คือพวก ขุยมะพร้าวผมไม่ร่อนนะฮะ ผมไม่ร่อนเลยครับอย่างเงี้ยครับ เนี่ยท่านอยากจะร่อนก็ร่อนได้นะครับ ผมใส่เส้นใยเลยเผื่อว่าหน้าฝนยิ่ง ฝนชุกอยู่นะฮะ ช่วงฝนชุกเนี่ย มันมีข้อดีคือมีน้ำ มีความชื้นแต่ข้อเสียคือ รากเน่านะครับ อันนี้นะฮะผมก็จะมาสะสมกัน นะครับ ผสมไป ตัวนี้เป็นตัว รักษาความชื้นนะครับขุยมะพร้าว มีใบไม้ผุอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าต่างวัดใส่ ใบไม้ผุอย่างเดียวได้ไหม ได้ครับ ใส่ดินอย่างเดียวได้ไหมได้ครับ นะครับต้องดูดินด้วยนะดินให้ร่วนนิดนึงอย่าเป็นดินเหนียว หรือจะเป็นทรายอย่างเงี้ยเราต้องรดน้ำบ่อย นะครับถ้าทรายนี่รดน้ำบ่อยนะครับ อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ภาชนะต้องระบายน้ำได้นะครับอย่างเงี้ยผมไม่ได้เจาะรูมันเป็นกระบะ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ก่อนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ระบายน้ำได้นี่ผมเทลงเลย เปลี่ยนภาชนะนะครับ โอเค นะเต็มพอดีเลยนะครับ ภาชนะพอดีเลย เราก็มีมาแล้วเนี่ยเตรียมไว้ สาธิต อันไหนมันแห้ง ตัดออก นะครับแล้วก็มาเรียงเงี้ยครับเนี่ยเรียงเงี้ยครับ เอามาตะแคงนอนลง นะครับ นะเราจะไม่ปักอย่างนี้นะครับเราจะตะแคงลงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าส่วนไหนมันจะงอก นะจะช่วยในการงอกได้แล้วก็มาเรียงลงในกระบะให้เต็มเลย นะครับ อย่างเงี้ยครับ เรียงลงปักลงก็ได้ เนี่ยนะฮะรอบๆเลย นะครับเอาส่วนโคนมันเนี่ยให้โผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยพยายามที่จะเฉลี่ยกระจายให้ไป ทั่วๆหน่อย นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาเนี่ย ขุยมะพร้าวเนี่ยมาโรยกลบ นะครับมาโรยกลบ นะ ง่ายๆครับไม่ยากเลย เป็นการเตรียมวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซ อย่างเงี้ยครับเนี่ยก็จะงอกง่ายครับพวกนี้ นะครับวันหน้าถ้าเราตัดใหม่ เราก็เอามาใส่นี่ได้ครับถ้ามันยังไม่เต็มเนี่ย ผมก็มาปักอยู่เรื่อยนะครับ นะฮะอันไหนที่ งอกเราก็ ถอนไปปลูก นะครับ แค่นี้เองครับง่ายไหม สำหรับคลิปนี้ครับก็เอาใจ แฟนคลับที่เป็นวัยรุ่นนะฮะชอบเล่นบอนไซจิ๋วบอนไซจิ๋วนี่นะครับสามารถที่จะสร้างงานได้แล้วสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับถ้าท่านสามารถสร้างไว้เยอะๆเลยนะครับ ทำเป็นร้อยเป็นพันไปเลยนะฮะทำทิ้งไว้ทั้งกิ่ง ทั้งรากนะครับทำไว้เยอะๆเลยครับมันเดี๋ยวมันสามารถซื้อขาย แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วมีคนมาซื้อเองนะครับ อย่างนี้นะฮะก็จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นทั้งหลายที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพด้วย งานบอนไซอย่างของผมนะฮะไม่เหลือนะครับที่รีวิวไป นะฮะที่ทำไว้หลายๆสิบนะเป็นสิบเป็นร้อยเลยนะครับไม่เหลือหรอกครับเพราะว่าพอเราทำสวยงามขึ้นมาแล้วนะฮะเอาไปวางที่ร้านใครผ่านมาซื้อง่ายครับพวกนี้ซื้อง่ายขายคล่องมาก ราคาถ้าสร้างจบแล้วนะครับกลุ่มนี้อยู่ที่500ขึ้นไปถึง 1,000 บาทแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ฝาก น้องๆนะวัยรุ่นทุกท่านเลยนะครับสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้แน่นอนในงานบอนไซ นะครับถ้าใครอยากดูในส่วนของบอนไซจิ๋วลองย้อนไปดูในช่องผมนะผมเคยรีวิวไว้การเกาะหินเพมหน้าไต้หวันการอะไรเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear.